สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PixARK Skyward กันอีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะทุกคนนะเหมือนเดิมนะ <laughs> เล่นมาหลายเกมจัดนะท่านผู้ชมเนาะก็เลยจำไม่ได้นะทุกคน มาเดี๋ยว EP นี้พี่ว่าเราน่าจะได้เวลาที่ทำการไปหา tame มา dragon กันแล้วทุกคน ซึ่ง dragon ที่พี่พูดถึงก็คือไอ้พวก Ghost Dragon พวกอะไรเงี้ยท่านผู้ชมนะพวก Ghost Cobalt พวกอะไรเงี้ยนะท่านผู้ชมจำได้ไหมว่า2-3 EP ก่อนที่พี่ไปทำกรงทำอะไรกรงขังกรงดักไดโนเสาร์ไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปจับกันดีกว่า ไอ้พวกนี้มันเป็น wyvern ไงหนูๆ มันก็เลยมันเป็นคนละสายพันธุ์กันนะมันไม่ใช่มังกรเนาะเดี๋ยวเราจะไปจับมังกรจริงจังกันแล้วแล้วจากใน EP ที่แล้วที่เราไปทำการจับโครงกระดูกมาเราไปฆ่าบอสเราก็ได้ชุดแบบดีๆมาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไว้สลับกับไอ้พวกนี้นะทุกคนเนาะมาใส่ไปก่อน ส่วนไอ้พวกฟอสซิลนี่ก็ไอ้พวกนี้เราก็ได้มาจากไอ้การฆ่าบอสตี airdrop ไอ้เก็บ airdrop เหมือนกันนะทุกคนเนาะไอ้พวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งไปก่อนนะทุกคนไอ้กระเป๋ามันจะเต็มเกินไปนะเราไม่ได้ใช้มันซะทีเดียวนะตอนนี้นะส่วนที่เราจะใช้ก็ไอ้พวกนี้ไง แต่อย่างที่บอกอะจะทิ้งไปบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของนิดหนึ่งดีกว่าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาติดตัวไปอย่างที่เคยบอกกันนะทุกคนกระเป๋ามันจะเต็มไงแล้วน้องๆมันไดโนเสาร์เราบางตัวเราก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะนะนี่ของพี่ก็เก็บไปเยอะนะเนี่ยนี่ได้มาจากการตีบอสหมดเลยนะทุกคน เนี่ยไอ้พวกนี้ได้จากการตีบอสเดี๋ยวจะมีสัก EP หนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการ summon Ghost Dragon โครงกระดูกเหมือนกันนะทุกคนเราได้ฟอสซิลมันมาแล้วได้มาจากตีบอสเหมือนกันอย่างที่บอกไปเลยนะมีหลายตัวเหมือนกันนะ ไปตีบอสโครงกระดูกมาเราก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยทุกคนโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะไอ้พวกนี้ก็ที่เขียนนี่ก็ quest ซอมไม่ได้ใช้โอเคเก็บไปก่อน ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะไอ้พวกนี้มันเต็มไปหมดแล้วโอ้ยเดี๋ยวโอเคเอาไปรวมๆกันไว้นะจำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้โต๊ะไหนเป็นอันไหนเป็นอะไรต่อมีอะไรนะทุกคนของมันเยอะไปหมดเลยพี่ก็ลืมไปหมดเลยเนี่ยไอ้ของพวกนี้มัน นม wyvern จะหมดแล้ววะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บของก่อน โอ้ไอ้โต๊ะนี้ก็เต็มว่ะน้องๆโอ้ยบ้าเอ้ยของโต๊ะพี่มันเต็มไปหมดเลยอะพี่ไม่มีที่จะเก็บแล้วว่ะ จริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นไอ้นี่นะพี่ไปดูช่องฝรั่งมันเป็น Void Energy ซึ่งเราจะต้องเอาไปใส่ในตัวโครงกระดูกอะทุกคนแล้วมันจะปล่อย skill พิเศษได้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันต้องกดอะไรนะเดี๋ยวเราเอามาให้ไอ้ตัวนี้ไปเลยดีกว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้ตอนนี้พี่อยาก EP ที่แล้วที่พี่เราเล่นกันไปแล้วก็พี่ก็เอามาไว้ตรงนี้ให้เขาฮิวเลือดเนี่ยตอนนี้ไอ้หมูมันฮิวเลือดใกล้เต็มแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเอานี่ใส่ไปด้วย เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยลองกันทีถ้าเราได้เล่นกันอีกทีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวไอ้ airdrop นี่มันขยันตกบ่อยๆนะหนูๆ เก็บก่อนปั๊บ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 อย่างอื่นก็อ๋ออันนี้เอานี่มาด้วยอันนี้มาด้วยอันนี้มาด้วย โอเคทิ้งไป โต๊ะ chemistry เก็บไว้ก่อน ไอพวกแร่ที่พี่เอาไปไว้ตรงไหนหมดวะน้องหนูหนูเออวะเดี๋ยวมันต้องเอาไปรวมกันไว้ที่เดียวอะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ไงมันเกะกะมากเลยเก็บไอ้ของพวกนี้เก็บไป โอเคเอาไปแค่นี้แหละทุกคนนะเอาไปแค่นี้แหละเดี๋ยว ขอเก็บไอ้นี่อีกนิดหนึ่งก่อนจะทำไปทำการทำอะไรกันเดี๋ยวขอเอ้ยเดี๋ยวใส่ผิด ขอเก็บไอ้พวกนี้ไปด้วยนี่พวกนี้ไปด้วยเก็บไปด้วย มันเยอะเกินไปนะพยายามไม่เอาอะไรไปเยอะนะเพราะว่าคืออย่างที่บอกอะไอ้พวกนี้เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ อาหารเราก็มีอาหารกินละโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปเลยดีกว่าตัวที่อยากจะเอาไปก็ อาจจะเอาเป็น wyvern ไปก็ได้นะทุกคนนะ wyvern มันตัวใหญ่อะทุกคนไม่เอาดีกว่าเอาไอ้เจ้านี้ไปดีกว่า เดี๋ยวโอ๊ยติดอีป้าเอ้ย โอเค ไปเฮ้ยติดอะไรอะเฮ้ยติดอะไร โอ้โหบินติดไอ้กระดูก โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปตรงนู้นกันเลยดีกว่าตรงเกาะลาวานะทุกคนนะไอ้เกาะนู้นมันจะเป็นไอ้พวก wyvern เกิดเยอะไงไอ้ wyvern อย่างที่เราบอกอะ ไอ้ wyvern ghost wyvern เอย cobalt เอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าตัวไหนเลเวลสูงทุกคนถ้าตัวไหนเลเวลสูงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจับตัวเลเวลสูงดีกว่าถ้าจับทีเดียวจะได้คุ้มไง ไอ้หุ่นยนต์นี่ก็ยังไม่ครบเลยเนี่ยขาดเยอะเลยแหละขาดหลายตัวด้วย2 หรือ 3 ตัวนี่แหละ แล้วก็ไอ้เกาะไอ้เอเลี่ยนอีกเกาะเอเลี่ยนนี้ต้องเอาไป force tame เดี๋ยวค่อยไปหาเวลาไป force tame ถ้าอาจจะไป force tame ใน live stream หรือในคลิปก็ได้จับมันมายกแก๊งเลยเอามันมาเล่น มันก็คล้ายๆกับไอ้นี่แหละนะทุกคนนะไอ้ Creator Mode นะเพราะไอ้ Creator Mode เราเสกได้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราเสกไม่ได้แต่เราก็ force tame มันมาเล่นได้ไงถ้าเกิดมัน tame ไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ประมาณนี้จริงๆแล้วไอ้ force tame หรือ do tame อะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าเสกมาใน Creator Mode นะเพราะว่า Creator Mode มันได้แค่เลเวล1ทุกคนแต่อันนี้มันจะได้เลเวลตามที่มันเกิดเลยไงพี่ว่ามันน่าจะดีกว่าด้วย มาเดี๋ยวขออนุญาตแวะดูแถวๆนี้ก่อนนะทุกคนนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวพี่ว่าจะไปเก็บเก็บนม wyvern ด้วยดีกว่าแต่ว่ายังไม่แวะไปดีกว่าทุกคนถ้าจะไปเก็บนม wyvern เราต้องใส่ God Mode ด้วยนะเดี๋ยวตุย แต่ตอนนี้เรายังดีกว่าเขาอนุญาตบินหาไอ้นี่ก่อนไดโนเสาร์มันยังไม่เกิดอ่ะหนูๆเดี๋ยวขอรีบขอรอแป๊บหนึ่งนะต้องรอสักแป๊บหนึ่งแหละอันถึงจะเกิดเพราะว่าตอนนี้เราบินมาไวไปหน่อยนะ มีไหมยังไม่มีอ่ะ นั่นไงโผล่ละ โผล่มาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยตัวนี้ว่าอะไร โอ้โหเวล6กว่าหนู ไม่เอานะเวล6อ่ะเวล6น้อยน้อยไป ปั๊บเวล6น้อยไปไม่ตามไม่เอาไม่เอา มันน้อยเกินไปมันไม่คุ้มอ่ะทุกคนโอ้โห มันจะน้อยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดประตูนี่ไว้ก่อนดีกว่า ประตูกรงประตูกรงเฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วกรงเราอยู่ไหนอะ เอ้ย เดี๋ยว ทุกคน ไอ้กรงเราอยู่ไหนวะไอ้กรงที่กับดักเราอะ เอ้าเดี๋ยวกับดักอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเอาหลงแล้วเนี่ยทุกคนหลงแล้วเนี่ย กับดักอยู่ไหนวะ ขอหาแป๊บหนึ่ง เอ๊อยู่ไหนวะทุกคน พี่ไปเอากับดักไว้ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เอาซวยแล้ว เอาเฮ้ย เอาพี่ไปทำกรงมันไว้ตรงไหนวะน้องๆ ไอ้บ้าเอ้ยทุกคน ลืมแล้วว่ะขอบินวนหน่อยนะ ทุกคน ไม่ใช่ว่ามันหายไปแล้วเหรอ ไม่หรอกมั้ง เอ้ยอยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงท้ายๆปะ หาไม่เจอว่ะหนู เฮ้ย78เอ้ยอย่าเพิ่ง78โอ้โคแบทด้วย เอ้ยสวยแล้วไงโดนตามแล้ว โดนตามแล้ว เอาพี่หากรงไม่เจอว่ะทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยไปทำกรงไว้ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยหลบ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  เอา เดี๋ยวก่อนนะ พี่หาไม่เจอเว้ย หรือว่าตรงนี้วะ ไม่ใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยว ลากมันมาก่อนอ๋อนี่โอ้ไอ้บ้าเอ้ย บินเลยไปสักไกลเชียว เดี๋ยว มานี่ ลากมันเข้ามา โอเคมานี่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 มา มานี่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 เร็ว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 เออมานี่มานี่ตามมาตามมาโอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลากมันไปนิดนึงนะ มามันมาแล้ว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 ลากมันเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เออเข้ามานี่มานี่ เออไปเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อนปิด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  ปิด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  แล้วก็อันนี้เอ้ยอาชีพหายแล้วกู เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เอาก่อนดิ เดี๋ยวขอยิงก่อน ป๊าบป๊าบป๊าบ ขึ้นหรือเปล่าวะ ปั๊บโดนโดนโดนทุกคน โอ้ย30,000 30,000ได้อยู่ เดี๋ยวมันก็จะหนีเชื่อเถอะ อ่ะยิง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 แป๊บเดียวแหละทุกคนเผลอๆน่ะนะ จริงๆปั๊บปั๊บขอยิงไปก่อนอาจจะไม่ตัดเลยนะทุกคนอาจจะยิงไปเลยดีกว่านะเพราะว่า ตัดไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกคือมันตัดไปมันก็เท่านั้นแหละ ยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไปเลยเดี๋ยวเราค่อยเช็ค เดี๋ยวอุ้ยโหวืด คือมันวนคือพี่ทำประตูเล็กเกินไปไงพี่ก็เลยเอาไดโนเสาร์เราออกไม่ได้ ยิงเป็นอย่างนี้แหละคือมันตีไม่โดนแล้วนะ ตอนนี้มันตีเราไม่โดนแล้วมันตีไม่โดนแล้วแล้วลูกเราเก็บเป็นกล่องไม่ได้เลยสิทุกคนมันดันเป็นเพิ่งจะเข้าเกมแล้วมัน delay ไง สวยมากเลย มายิงไปก่อนยิงไปก่อนขออีกนิดขออีกนิดขออีกนิดเดี๋ยวก็จะเช็คแล้วจะเช็คแล้ว เอาจะหนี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 ไปไหน จะหนีไปไหน <laughs> จะหนีไปไหน <laughs> โอ้ สบายจุงสบายจุงเบยเป็นโคแบทด้วยนะโคแบทที่จะเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะโหดกว่าตัวปกติเยอะมากนะทุกคนนะเป็นโคแบท Wyvern Ghost อ๋อมันเป็น wyvern นี่ว่า อ๋อมันไม่ใช่ dragon เหรอทุกคนเอ้ยมันเป็น wyvern อ๋อ ghost dragon หรือ ghost wyvern วะทุกคนไอ้ที่อ้าว อ๋อมันร่วงลงมาเองตกใจ ปั๊บปั๊บปั๊บไหนดูดิเอา14,000แล้วครึ่งทางแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ14,000แล้ว14,000แล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดอกละเกือบเป็นพัน โป๊ะโป๊ะดอกละ800อ่ะทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะ ไม่นานหรอกไม่นานหรอกไม่นานหรอกสักประมาณ 2-3 นาทีก็ไอหลับแล้วหลับแล้ว ดีนะปืนเรายังไม่ overheat ปกติปืนเราจะ overheat ค่อนข้างจะไวเลยนะอ้าวจะหนีเหรอ ปะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีไปไหนจะยิงไม่จะตีไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกถ้าวนอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวที่ตีวง ว่าเอ้าเดี๋ยว มันเป็นตัวที่ตีวงกว้างไงมันจะตีเราไม่ค่อยโดนถ้าเรายืนอยู่กับที่น่ะปั๊บปั๊บปั๊บอีกซี่อีกซี่โอ้โหเวียนหัววะมึงจะหมุนกูไปไหนวะเนี่ย ปั๊บยิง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 เอายังมาตีลูกเลยอีกเฮ้ยมันโกรธว่ะมันโกรธพอมันใกล้จะสลบมันไม่หนีแต่มันโกรธว่ะ เอ้ยเอาวืดอีกยาเอ้ย อีบ้าเอ้ยขอดูดิ เอาปั๊บปั๊บปั๊บอีกไม่กี่ดอกอีก 4-5 ดอก มันน่าจะได้แล้วอะทุกคน ชัวร์100%เนี่ย ไม่ต้องตัดต่อกันแล้ววันเนี้ยยาวไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลยมันจะมีอีกหนึ่งแบบด้วยนะทุกคนนะไอตัวปกตินะเดี๋ยวเราค่อยมาจับกันอีกทีหนึ่งวันนี้เราเจอแค่ไอตัวนี้ไงที่มันเลเวลดีตัวอื่นมันเลเวลไม่ค่อยดีเอาจะไปไหนอะ เฮ้ยเอ็งจะไปไหนวะจะตีอีกเหรอจะเครื่องอีกเหรอเครื่องอีกเหรอฮะยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดเหรออย่าเอาให้หลับเอาให้หลับ เดี๋ยวถ้าเกิดจับไม่ได้นี่คือซวยเลยนะ ปั๊บปั๊บเอาล่วงนั่นไงเรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจิน เรียบร้อยทุกคน ไม่มีเนื้อว่ะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเนื้อก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปืนก่อนนะ เอ้ยขอเอาเนื้อหน่อยลูก เอาโอเคมันมีเนื้ออันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเนื้ออันนี้ก็กินได้แหละติดปิ๊กติดปิ๊กติดปิ๊ก ปั๊บ เนื้ออยู่ไหนเอาเฮ้ยเนื้ออยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ตาถั่ววะ ทุกคน ขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นเทมเอาได้ดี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 ยังไม่ได้ทำที่ขี่ไม่ได้ทุกคนแต่เราจับน้องให้ได้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราต้องออกไปด้านนอกอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนไอตัวที่คือ EP นี้จะได้จับตัวอื่นอีกป่ะไม่รู้นะพี่ดันทำประตูเล็กเกินไปนะดูดิเห็นปะเนี่ยคือคนออกได้แต่ไดโนเสาร์ออกไม่ได้แน่ชัวร์เดี๋ยวขอลองก่อนดิออกได้ไหม ออกไปได้นี่ไงทุกคน หนูดูดิ ออกไปได้เล็กจัด <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเจ้าตัวออกไปได้ดีนะมันตีวงกว้างมันตีไม่ค่อยโดนถ้ามันตีโดนเรานี่คือซวยเลยนะเอาเดี๋ยวติดบั๊กติดบั๊กติดกับไอ้นี่เกินไป โอเคไปก่อนโอ้ยมาเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งมาดูหน่อยสิมันขึ้นหรือยัง โอ้มันต้องประมาณกิน 3-4 คำเลยนะทุกคน ระหว่างนี้ speed ไปหน่อยดีไหม slow-mo 10ไปเลย แล้วก็ slow-mo 1เฮ้ย อันนี้เห็นปะเร่งไปนิดนึงทุกคนมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการตัดอยู่นะทุกคนนะ ถ้าเร่งมันก็ดีหน่อยนึงนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นกันที่บ้านนะ EP นี้อาจจะได้ตัวหรือ2ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มา รออีกนิดนึงเอาเรียบร้อยทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้วเฮ้ยหยุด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  โอเค ตอนนี้เลเวล80เดี๋ยวเก็บมาเป็นบล็อกกันทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาน้องกลับบ้านกันก่อนดีกว่าทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่บ้านดีกว่าเนาะทุกคนเนาะไป โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ Ghost Wyvern ของเราออกมาเลยนะซึ่งพี่ไปสังเกตแล้วตะกี้ตอนพี่บินกลับมานะทุกคนนะตอนไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ dragon นะทุกคนนะมันจะมี Ghost Dragon อีกตัวหนึ่งทุกคน พี่ก็ลืมไปอันนี้มันเป็น Cobalt Wyvern Ghost ปกตินะทุกคนคือมันเป็นสายพันธุ์ wyvern ที่สามารถจับได้ปกติโดยที่ไม่ต้องฟักไข่นะทุกคนซึ่งไอ้ dragon จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะทุกคน dragon มันจะมีต่างหากไง มันเป็น Ghost Dragon เหมือนกันแล้วก็เป็น Ghost Wyvern นะทุกคนแต่ไอตัวที่เราจับมันเป็น Ghost Wyvern นะเดี๋ยว EP หน้าหรือ EP หลังๆเราค่อยไปจับ Ghost Dragon เนาะก็จะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวนี้นะทุกคนอันนี้มันเป็น Ghost Dragon เห็นป่ะแต่นี้มันเป็นเวอร์ชั่นโครงกระดูกเนาะทุกคนเนาะก็อย่างที่บอกอะเดี๋ยวเราเล่นไอ้ตัวนี้กันไปก่อนเนาะ EP นี้นะส่วนไอ้เจ้าโต๊ะที่มันทำการผลิต costume พี่ไปเห็นช่องฝรั่งเขานะมันเป็นโต๊ะผลิต costume แบบมันสามารถเอา costume มาใส่ให้สัตว์เราได้ด้วยนะแต่เดี๋ยวพี่ต้องหาวิธีทำอีกทีหนึ่งนะจริงๆแล้วว่าไอ้โต๊ะ costume มันชื่อโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันชื่อ workbench นี่ tailor workbench อันนี้ทุกคนแต่พี่น่าจะยังไม่มีของ craft มั้งเดี๋ยวขอดูกันนะว่าเรามีของ craft ปะ พี่จำไม่ได้ว่าเรามีของ craft หรือปะ ซึ่งของ craft มันใช้ไม่ค่อยยากแต่ว่าไอหินพวกอะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยมีอ่ะพี่ไม่ได้เก็บมา อาจจะยังไม่ได้ craft ใน EP นี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไปเห็นช่องฝรั่งมาว่าแวบนึงนะทุกคนเนาะก็เลยยังไม่ได้เตรียมตัวมาด้วย ถ้าเรา craft ได้เราก็จะ craft ทิ้งไว้ก่อนนะแต่จริงๆแล้วน่าจะยัง craft ไม่ได้นะทุกคน ส่วนไอ้ Ghost Wyvern นี่มันใช้ไอ้ไหลใช้ที่ขี่หรือเปล่าวะ น่าจะไม่ใช้ที่ขี่นะทุกคนนะพี่หาที่ขี่มันไม่เจอนะแต่ลองดูอีกทีหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงของเราไม่มีเดี๋ยว ขอดูก่อนขอดูก่อนทุกคนขอเสียเวลานิดนึงนะ ของที่เราจะใช้ ไม่มีว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโต๊ะ workbench ที่ทำ costume เดี๋ยวพี่เข้าไปหาทำหลังใหม่นะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาน้องออกมาก่อนนะทุกคนว่าไม่อย่างที่บอกอะคิดว่าน้องน่าจะขี่ได้เลยนะ เฮ้ยขี่ไม่ได้ว่ะ Cobalt Wyvern Ghost เหรออุ้ยตายแล้วทุกคนอ้าวชิบหายแล้ว Cobalt เฮ้ยทุกคน อันไหนอะ อันนี้มันเป็น control ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนเอาชิบหายแล้ว Wyvern เหรอ Wyvern เฮ้ยทุกคน ที่ขี่อ่ะ เฮ้ยพี่หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะ Cobalt Wyvern Ghost เหรอหรือว่าเราเรียนมาแล้ววะทุกคน Wyvern เฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวขอหาก่อนทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย Saddle Voice Wing Serpent อะไรเนี่ย Steel Air อ๋อนี่ Airship เอ้ย เอาทุกคนพี่หาไม่เจอว่ะ เอาซวยแล้วไง โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ Tech อันนี้ Tech Saddle เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ Manta อันนี้เราดูแล้วนี่ เฮ้ยตะกี้เราดูแล้ว เดี๋ยวไอ้มันแปลกว่ะอันนี้หรือเปล่าวะ Terror Bird Doedicurus Hippo Carno Sago Quetzal Manta เดี๋ยวก่อนนะทุกคนพี่หาไม่เจอว่ะหนู Rock Drake เอา เราไม่มีที่ขี่ว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะว่ามันมีทำอะไรได้หรือเปล่านะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอหาก่อนนะทุกคนนะ
2,000 years later.
โอเคทุกคนอยากที่ไปหาข้อมูลมาทุกคนมันใช้ที่ขี่ของ Ghost Dragon ทุกคนมันไม่ใช่ Wyvern <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยก็ดูชื่อมันสิชื่อมันเป็น Wyvern Ghost Cobalt Wyvern Ghost เว้ยน้องๆแต่มันใช้ที่ขี่มังกรว่ะไอ้บ้ามีหน้าเราถึงหาไม่เจอโอ้ ถ้าอย่างนั้นเราก็คาบในตัวเราได้เดี๋ยวเราปลดล็อกมาหมดแล้วมาทุกคนGhost Dragon น่ะนี่ไงตอนนี้เราขาด Ingot 12 แล้วก็หนังอีกนิดหน่อยนะทุกคนนะซึ่งหนังอะเยอะแต่ขอต้องไปเอา iron ingot ก่อนนะ iron ingot รู้สึกว่าจะยังพอมีอยู่นะแถวๆนี้นี่ไม่ต้องเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวเอาครึ่งเดียวแล้วก็หนังอะเยอะไอตัวตะกี้ที่เราเอาไปเนี่ยก็เยอะไอตัวอะไรนะไอ Rainbow Dragon อะ เยอะมากเลยเพราะว่าไอพวกนี้มันตีแล้วมันได้มาทุกวันไงทุกคนทุก EP เอ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยติดเอา อ่ะเอาที่มึงก็ได้ <laughs> เปิดเจอไอ้คาโน่ก็เอาที่มันนี่แหละ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามา craft กันดีกว่ามิน่าละหัวหมุนต้องนานไอ้บ้าเอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีที่ขี่ของมันเอง โอเคปะตอนนี้ เราได้ที่ขี่มาแล้ว เมื่อกี้ไปเก็บนมเก็บอะไรมาอีกเพียบเลยนะ นี่ไงโอ้โถเอ้ยคุณหลอกดาวโอเคทุกคนโอเค มาเดี๋ยวเรามาลองกันขี่กันก่อนเลยดีกว่าตอนนี้ stat เดิมๆเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะเลือด 39,000 เหมือนตอนที่เรายิงเขาเลยนะส่วนdamage ก็ประมาณ320ทุกคนมันไม่เยอะอยู่แล้วแต่ stamina ก็ 2,400 มาเดี๋ยวเราก่อนจะไปกันเดี๋ยวเราอัพ stamina เอ้ยเดี๋ยวอัพ stamina นิดนึงแล้วก็น้ำหนักด้วยแล้วก็ damage นิดนึงโอเคแต่เราจะลองไปตีข้างบ้านเลยนี่แหละทุกคน อุ้ยแต่ว่าตัวเขาเท่ปะเดี๋ยวดูดิอุ้ยตัวเขาเท่ว่ะทุกคนโหดูเขาดิเขาคริสตัลโอ้โหมีนอเหมือนแรดด้วยปีกเป็นปีกไอ้นี่เลยนะทุกคนปีกเหมือน Ghost Dragon ปกติเลยนะแต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นของ wyvern กันทุกคนอุ้ยไอ้บ้าเท่ว่ะทุกคนแต่ว่าไอ้เรื่องความโหดนี่อาจจะยังไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพอะไรมากมายปั๊บเอาโอ้โหแต่ตีแรงว่ะเฮ้ยตีพันกว่าเลยเอาเรื่องโอ้เฮ้ยไทยใช้ได้ใช้ได้เลือดเราอยากจะยังไม่เอานะทุกคนแต่ขอเอาเป็น damage กับน้ำหนักไปก่อนนะตอนนี้นะอุ้ยแต่เขาบินไวนะน้องๆดูดิเห็นปะบินใช้ได้เลยนะค่อนข้างจะไวกว่าไอโครงกระดูก T-Rex เมื่อ EP ที่แล้วค่อนข้างจะเยอะเลยนะไอพวกตัวโครงกระดูกมันจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าไอพวกนี้มันบินไวอยู่นะเฮ้ยมันบินโอ้โหมันบินพอๆกับไอ้นี่เลยนะเว้ยไอ rainbow dragon เลยนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวตรงนี้มันยังไม่มีตัวอะไรเอานี่ไงเกิดแล้วคลิกซ้ายกัดจะไหมคลิกขวาพ่นไฟอุ้ยโดนอยู่แต่ว่าไม่ค่อยแรงมากกดคลิกกด C อะกด C เป็นการคีบกด X อะ X ไม่มี Z Q R ไม่มี control ไม่มีโอเครู้กันมีแค่พ่นไฟกับคีบนะแต่มันหมุนตัวยากนิดนึงเหมือนจะตอนที่มันตีเราทุกคนถ้าเรายืนอยู่กับที่น่ะมันก็จะตีเราไม่ค่อยโดนนะมันจะต้องใช้เวลาในการหมุนตัวกันค่อนข้างเยอะ ขออัพเลือดสักทีนะปั๊บโอ้ยอัพทีละหมื่นกว่าตะกี้ 39,000 ขึ้นมา 50,000แล้วทุกคนอุ้ยเอาเรื่องว่ะอันนี้ใช้ได้เลยนะมาเดี๋ยวขออัพไอ้นี่ไปหน่อยเอาขอ damage ไปก่อน 3,000 แล้วจริงๆแล้วมันบอก 3,000 นะแต่มันไม่ใช่หรอกจริงๆคือมันเป็น stat เริ่มต้น ปั๊บปั๊บตีเท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยตี 5,000 เห็นป้า 3,000 แต่ตีโดน 5,000 นะเอาดีเอาดีเดี๋ยวคิดว่าเราไปเกาะนู้นกันบ้างดีกว่าไหมทุกคนไอเกาะนี้มันจะมีตัวคล้ายๆ T-Rex Cobalt นะเดี๋ยวเราจะต้องมาจับกันด้วยนะเรายังไงที่บอกยังหาเลเวลสูงๆไม่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอ T-Rex ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอา survey ไปด้วยนะพวกตัว griffin ก็น่าสนใจนะแต่ griffin เราจับมาแล้วนะพี่จับหลังไมค์มาตัวหนึ่งนะจะเป็น griffin ของ Cobalt นะตัวดำๆอ่ะแต่ยังตัวธรรมดายังไม่ได้จับนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาหาจับกันอีกทีหนึ่ง ตอนไอ้โอ้ยไอ้เกาะนี้มันยาวเหมือนกันนะเว้ย มาเดี๋ยวขออนุญาตรอมันสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเฮ้ยนี่ไงมันเกิดแล้วนี่อ๋อตรงนี้ไงตรงที่เรามา summon โครงกระดูกไอ้คาโน่ เฮ้ยเดี๋ยว มันเรื่องอะไรวะ เฮ้ย เวลสูงนะเนี่ยอ๋อแต่เวลยี่ไม่ เวลเท่าไหร่วะเวลเยอะเหมือนกันนี่หว่าทุกคนอ๋อไม่เป็นไรช่างมัน โอเคได้ damage มา 5,000 แล้วมาเดี๋ยวเราทำการล่าไปก่อนเลยดีกว่าทุกคน skill พ่นไฟมันไม่ค่อยแรงนะปั๊บกัดไปหนึ่งดอกกัดไปหนึ่งดอกไอ้ต้นไม้ผี มาพ่นไฟไม่ค่อยแรงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยตะขาบอ่ะอุ้ยตะขาบเราก็ยังไม่ได้จับเลย ปั๊บเลเวล10ไม่เอาเลเวล10ไม่เอาพ่นไฟดิไอ้คาโน่มึงตายแน่มาปั๊บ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 แตกแตกแตกอุ้ยมันใช้ได้นะเว้ยทุกคนจะหาว่ามันเด้อ นี่ damage 6,000แล้วมาเฮ้ย T-Rex ปั๊บหนึ่งดอก T-Rex เท่าไหร่อุ้ย88ไอ้บ้าเอ้ยเลยว่าโคตรเยอะเลยอุ้ยแล้วว่าตึงจัด แหมเอ้ยถ้าเกิดมันตกลงไปนี่มันก็จะตายฟรีนะทุกคนนะฆ่ามันก่อนดีกว่า T-Rex ปกติเราจับมาแล้วไง ปั๊บปั๊บ ปั๊บพ่นไฟ 30,000ยังไม่ตายเฮ้ยโหถึกเกินแตกโอ้โหตี4ทีเลือด 40,000 กว่า 50,000 เลยเหรอ อุ้ยไอ้บ้า โอ้โหทุกคนเลยขอเลือดโอ้โห 60,000 อัพทีนึงคุ้มๆเลย stamina นิดนึงขอ stamina 10,000 10,000ไปทุกคน น้ำหนักเอาแค่นี้พอเอาที่เหลือเป็น damage หมดเลยนะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรไอ้ต้นไม้ผีเอาไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันเป็นไอ้นี่ไดโนเสาร์นี่แองกิโลแองกิโลอุ้ยตีเราตี10,000 กว่าแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยใช้ได้นะเว้ยจริงๆแล้วอะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเจอตัวดูพอดี เฮ้ยเวลสูงแล้วอะ เวลสูงอีกแล้วเวลสูงแล้วเวล50เองเหรอเฮ้ยจังจะว่าเลย ถ้าเกิดเราพี่อยากจะเก็บมันให้มันเลเวลมันสูงๆให้มันเลเวลตันไงทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราได้เลเวลตันอย่างเงี้ยหรือว่าเอาจะไปตีบอสดีนะ ถ้าเกิดมันโหดจริงๆอ่ะอาจจะใช้ไปในการตีบอสโครงกระดูกก็ได้นะแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะโหดโอ้ยเดี๋ยว เอานี่ไงเอาทุกคนโอ้โหเลเวล4ว่ะทำไมเราเจอบ่อยนะเว้ยแต่เจอเลเวลน้อยมากเลยตัวนี้นี่ไอตัวโคแบทอ่ะมันตีแรงนะมันจะตีแรงกว่าตัว T-Rex ปกติประมาณ10-20% เลยนะทุกคนเนี่ยสายโคแบทอ่ะพี่ถึงอยากจะจับไอตัวนี้เราจับไปแล้วนะที่บ้านนะอยู่ข้างบ้านเราแล้วนั่นแหละจับไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรตีตัวอะไรตีขออัพก่อนวิตัวอะไรโอ้ย T-Rex มาเหรอโอ้ยเจอไปสิโอ้โหมากัดกันได้ไงวะตกใจหมด ป๊าบพ่นไฟไอตัวนี้ตัวกินพืชมันไม่ค่อยถึกอยู่แล้ว อ่ะป๊าบอุ้ยเลเวล100เลเวล100ได้เลเวลมาจุกๆไปสิทุกคนนี่5เลเวลมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตกใจมันนี่มันไม่ตีเราก่อนเฮ้ยเจอ เฮ้ย หูยเลเวล90เฮ้ย เลเวล90เดี๋ยว เอา เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่ขอจับไอ้ตัวนี้ไปด้วยดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตทำหลุมพรางก่อนทุกคน มันต้องเอามันไปด้วยเหรอวะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอจับไปก่อนอาจจะได้มาเล่น EP หน้าก็ได้นะแต่ต้องจับมันไปก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันเดี๋ยว EP หน้าค่อยมาลองเล่น มา มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะนั่นน่ะ เอ้ย อ๋ออยู่นู่นตกใจ ไม่คิดว่ามาคิดว่ามันตกไปตายทุกคนโอ้โหใจหายวูบ โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไฮยีน่า ไฮยีน่าโอ้ยอะไรวะ ตกใจไอ้บ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต passive กันนะเฮ้ยเดี๋ยว กดผิด passive แล้วก็กด stop ปลุก stop ปลุกโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการเคลียร์หลุมให้มันตกไปก่อนนะแล้วเราจะได้ตีมันง่ายๆนะทุกคนนะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ทำการขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคิดว่าน่าจะกักเขาอยู่นะทุกคนนะพี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะทุกคนนะคิดว่าเขาน่าจะหล่นลงไปได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการล่อเขาลงไปก่อนดีกว่าพี่อาจจะไม่ได้จับใน EP นี้เลยนะพี่อาจจะจับหลังไมค์ก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าก็คือเวลามันอาจจะไม่ทันไงทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการล่อเขามาก่อนดีกว่านี่ ล่อเขามาก่อน เขาน่าจะมาได้หรือเปล่าวะทุกคน เนี่ยอันเนี้ย ถ้าเกิดเราล่อเขาลงไปแล้วนะเราจะสามารถทำไอ้นี่เขาได้ไง จับเขาได้ไง เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ยนี่มันว่า48เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยแสดงว่าเลเวล90ตายเหรอทุกคนเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยระหว่างที่พี่ไปทำการขุดหลุมอยู่มันตกไปตายเหรอ เฮ้ยทุกคนเลเวล90หายไปแล้วทุกคนเอาสวยจริงๆเลยน้องๆโอ้โหสาเจาะหลุมทิ้งไว้นี่จะลากมาลงมาในหลุมสักหน่อย โอ้ ทุกคนมันตายไปแล้วว่ะ แสดงว่ามันตกหลุมมันอยู่หมิ่นมากเลยตะกี้มันอยู่ตรงริมนี้แล้วก็คือคิดว่าน่าจะต้องตายไปแล้วแหละเพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องอยู่ไง โอ้โหเสียดายจัดเลยทุกคนกว่าจะเจอเลเวลสูงขนาดนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ โอ้โหยากมาก ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตตีพวกนี้ไปหน่อยดีกว่าปั๊บหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกโอ้โหเซ็งแล้วว่ะทุกคนโอ้โห เจอเลเวลสูงๆนานๆทีนานๆทีก็ จับไม่ทันนะทุกคนนะโอ้โหแย่มาก ทำไงเลยเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอเล่นอีกสักหน่อยดีกว่าทุกคนเนาะ อาจจะไม่ได้จับแล้วแหละทุกคน EP นี้โอ้โหเสียดายว่ะเฮ้ยนี่มันว่าอะไรวะเนี่ย24เองอะ เฮ้ยนี่ขนาดเลเวล24นะเนี่ยเลือดเป็นหมื่นเลยเลือดเป็นหมื่นเลยโอ้นี่ไงได้มา9เลเวลเอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาหากันทีหลังดีกว่าทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนโคตรเสียดายเลยพี่ก็ว่าอยู่นะว่าพี่เปิดทำการเจาะหลุมเสร็จปุ๊บพี่ก็มากดอัดกดขี่ wyvern ตัวเนี้ยแล้วพี่ก็อัดคลิปเลยนะอัดต่อเพราะว่าไม่อยากให้น้องลูกน้องเสียเวลามาต้องมานั่งดูพี่เจาะหลุมนะแล้วมันก็หายไปพี่ก็คิดว่าเอ้ยมันคงจะอยู่แถวนี้แหละทุกคนแต่ปรากฏว่ามันตกไปตุยเอานี่ไง ไอตัวนี้ก็หายไปแล้วน้องๆนี่ไงมันตกไปหมดเลยเอาอยู่นี่ไปตกใจบ้าเอ้ย โอเคทุกคนก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตฆ่าไอ้แถวนี้แป๊บหนึ่งคือเราว่ามันยังไม่ตันไง แต่ EP นี้ได้มัน1ตัวก็โอเคแล้วนะโอเคแล้วนะนี่ ขอเวลสักนิดนึงส่วนน้ำหนักสัก 2,000 แล้วก็ damage ที่เหลือเป็น damage นะคำให้มัน balance ไว้ก่อนนะทุกคนนะโอ้ยังเสียดายไอตัวตะกี้ไม่หายแล้วว่ะ ถ้า EP หน้าไอตัว40กว่าๆยังอยู่อาจจะจับไอตัว40ก็ได้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันจนปัญญาจริงๆเราพยายามหามาตั้งแต่ช่วง EP แรกๆแล้วนะ มันไม่เจอเลเวลสูงไงมันไม่เจอเลเวลสูงนี่มันอัพได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยแต่มันจะเริ่มขึ้นช้าแล้วทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวขอตีสัก 2-3 ตัวเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนเนาะไปปั๊บปั๊บ ปั๊บเก็บเวลนี่ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่ โอเค สะสมโคแบทไปนิดนึงเลเวลขึ้นช้าละ วิเลเวลสูงเฮ้ยเลเวลสูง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 แตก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 ตีหลายตัวก็ได้ EXP เยอะ อุ้ยเป็นร้อยเป็นร้อยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตัวนี้ยังไม่ได้จับเราจับแต่ตัวสีนี้ไปแล้วตัวสีดำไปตัวสีขาวยังไม่ได้จับเลเวล100เอาไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วเอาไว้ก่อนก็ไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราออกเกมหนึ่งครั้งอ่ะมันก็ไดโนเสาร์ก็จะรีทีหนึ่งเราเข้ามาใหม่มันก็จะรีอยู่ดีนะทุกคนนะคือมันเป็นแบบนี้นะไอเกมเนี้ยมันไม่เหมือน ARK ปกตินะถ้า ARK ปกติเราออกไปแล้วเราเข้ามาใหม่มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะขอให้เราไม่ได้ฆ่ามันมันก็ยังอยู่นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนเนาะไป โอเคทุกคน EP นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับตัวอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ